สวัสดีค่ะ อาจารย์นลิสาภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เมื่อพูดถึงส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ก็มีตัว Product ผลิตภัณฑ์ Price ราคา Place ช่องทางการจัดจำหน่าย และ Promotion หรือการส่งเสริมการตลาดนะคะ ซึ่ง Promotion ก็คือการสื่อสารทางการตลาดนะคะ เมื่อเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี ราคาที่เหมาะสม ช่องทางการจัดจำหน่ายที่สะดวกสบายนะคะ หน้าที่ถัดไปของนักการตลาดก็คือการสื่อสารข้อเสนอทางการตลาดนี้ให้กับตลาดเป้าหมายทราบนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง 9 เครื่องมือนะคะ ที่สามารถใช้ในการสื่อสารทางการตลาดกับตลาดเป้าหมายได้นะคะ ข้อที่1นะคะก็คือการโฆษณาค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ และจะเป็นการใช้ message ที่ไม่ personalize ไม่ปรับให้กับเฉพาะบุคคลนะคะ แต่ข้อดีของการโฆษณาคือข้อความที่เราต้องการสื่อสารกับผู้บริโภคจะเข้าถึงตลาดเป้าหมายได้อย่างกว้างขวางนะคะค่ะ อันดับที่ 2 ที่ใช้กันนะคะ ก็คือการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือแท็บเล็ตนะคะ เราเรียกว่า mobile communication นะคะ mobile marketing นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้เวลากับโทรศัพท์เคลื่อนที่มากขึ้นนะคะ การที่เราสื่อสาร กับผู้บริโภคนะคะ โดยให้ข้อความเราที่เราต้องการสื่อสารกับเขาปรากฏอยู่บนโทรศัพท์ของเขานะคะ อาจจะเป็นผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ หรือ direct messaging ก็ตามนะคะ แต่ตรงนี้ก็เรียกว่าการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ซึ่งก็จะเหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะ ที่มีการใช้เวลากับโทรศัพท์เคลื่อนที่มากขึ้นนะคะ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของกิจกรรมและประสบการณ์นะคะ events and experiences นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผลกระทบเพราะสามารถสร้าง engagement สร้างการมีส่วนร่วมของ ลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ เช่น เราอาจจะมีการ จัดแข่งกีฬานะคะ ให้ลูกค้าได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตนะคะ ต่อไปค่ะก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้จะ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัทนะคะ จะไม่ค่อยมีแรงจูงใจเชิงพาณิชย์เหมือนการโฆษณานะคะ การประชาสัมพันธ์สามารถทำได้โดยผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัท ผ่านทางรายงานประจำปีของบริษัทนะคะ ผ่านทาง ข่าวนะคะที่เขียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่หรือเกี่ยวกับบริษัทของเรานะคะ ต่อไปก็คือบรรจุภัณฑ์หรือ packaging บรรจุภัณฑ์จะมีประโยชน์มากในการสื่อสารกับผู้บริโภค โดยเฉพาะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคเขาจะพิจารณาที่ชั้นวางจำหน่ายสินค้าที่ point of purchase ที่ shelf อะค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะอ่านบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะ อ่านฉลากที่ติดอยู่บนบรรจุภัณฑ์ และสีสันที่น่าดึงดูดสไตล์ที่น่าดึงดูดของบรรจุภัณฑ์ก็จะสามารถดึงดูดให้ลูกค้าหันมาสนใจผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปก็เป็นการขายโดยพนักงานขายค่ะ ซึ่งการขายโดยพนักงานขายจะเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องมีส่วนร่วมนะคะในการตัดสินใจสูง จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงทางการเงินสูง มีความเสี่ยงทางสังคมสูงนะคะ ความเสี่ยงทางการเงินคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพงนะคะ ส่วนความเสี่ยงทางสังคมก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคกังวลว่าถ้าใช้แล้วจะได้รับการยอมรับในสังคมไหมนะคะ เช่นเสื้อผ้าเราใส่แล้วจะดูดีหรือเปล่านะคะ เครื่องสำอางอย่างเงี้ยค่ะ การใช้พนักงานขายก็จะทำให้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือของที่มีราคาแพงเช่นบ้าน เช่นรถอย่างเงี้ยค่ะ การใช้พนักงานขายก็จะช่วยลดความรู้สึกเสี่ยงทางการเงินของผู้บริโภคได้นะคะ ต่อไปก็เป็นการตลาดออนไลน์และโซเชียลมีเดียซึ่งสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับผู้บริโภคกลุ่มที่อายุน้อยๆนะคะ เพราะเขาค่อนข้างใช้เวลากับโซเชียลมีเดียเยอะ เราก็ต้องดูว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนที่ เข้าถึงลูกค้าในแต่ละวัยนะคะ การตลาดออนไลน์ก็รวมถึงเว็บไซต์นะคะ รวมถึงการสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียนะคะ รวมถึง Search Engine Optimization Search Engine Marketing ที่ช่วยให้ลูกค้า Search หาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เราได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปก็เป็นการตลาดทางตรง ซึ่งก็คือการสื่อสารโดยตรงกับลูกค้า เช่นส่งอีเมลนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าหรือโทรศัพท์ไปขายของให้กับลูกค้านะคะ ส่ง message โดยตรงไปหาลูกค้า นี่คือการตลาดทางตรง สุดท้ายนะคะ ก็คือการบอกต่อแบบปากต่อปากค่ะ ตรงนี้คือการที่ผู้บริโภคช่วยทำการตลาดให้กับธุรกิจนะคะ การบอกต่อแบบปากต่อปากจะเกิดขึ้นเมื่อลูกค้ารู้สึกพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์นะคะ และเขาอยากจะแนะนำบอกต่อ โดยการบอกต่อของเขาอาจจะเป็นโดยการโพสต์ในโซเชียลมีเดีย โดยการเขียนรีวิวนะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกสนใจและอยากจะแชร์ต่อนะคะ ก็จะช่วยให้การตลาดแบบ ปากต่อปากนะคะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของเครื่องมือสื่อสารทางการตลาดที่นักการตลาดทุกท่านสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หวังว่าคลิปสั้นๆนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ